เนี่ยนะให้ชาวต่างชาติเข้ามาอย่างสะดวกมากขึ้น
อืมใช่
ถ้าถามว่าคนไทยได้อะไรก็อาจจะเห็นในช่วงที่ผ่านมาโอ้โหหลายสื่อลงเยอะเหมือนกันนะหรือในโซเชียลที่
ครับ อืมๆ
มีชาวต่างชาติที่ค่อนข้างเข้ามาแบบสร้างเรื่องหรือว่าก่อปัญหาเข้ามาเยอะเหมือนกัน
อา ใช่ นะฮะ ในช่วงนี้เราจะเห็นใน Social Media เนี่ยแชร์กันนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยเขามาอย่างเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติเองนะเจ้าที่ไปตักเตือนแล้วก็ไม่เชื่อฟังอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละครับ ในระบบเนี่ยก็สามารถช่วยได้ เพราะเราจะมีฐานข้อมูลนะฮะของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาไทยทุกคนเลยล่ะครับ
ครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับคุณครูครับก่อนหน้านี้มีประกาศออกมาแล้วเรื่องของให้รีบต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูให้ทันก่อนที่จะเปิดเทอมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับครูผู้ช่วยนะครับทางด้านของเลขากพฐครับออกโรงนะฮะออกมาเตือนผู้สมัครครูผู้ช่วยอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับในกรณีที่มีใครมาแอบอ้างครับว่าสามารถช่วยเหลือในการสอบได้เน้นย้ำครับนโยบายเสมาหนึ่งต้องไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นครับ
อา ครับ
ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐก็ได้เปิดเผยถึงกรณีสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลนะครับเพื่อบรรจุแล้วก็แต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับกรณีที่มีความจำเป็นหรือว่ามีเหตุพิเศษและในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้สังกัดสพฐนะครับว่าขั้นตอนการรับสมัครต่างๆของทุกเขตพื้นที่ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งก็ขอฝากย้ำไปยังผู้สมัครสอบทุกคนด้วยนะครับว่าขอให้มั่นใจระบบตามหลักเกณฑ์ที่คัดเลือกที่เราได้กำหนดไว้นะครับเพราะว่าการออกข้อสอบสพฐก็ได้ใช้มหาวิทยาลัยที่มีความเป็นกลางและก็มีชื่อเสียงมาดำเนินการด้วยครับ
อ่ะถูกต้องนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังขออย่าไปหลงเชื่อนะ กับผู้ที่แอบอ้างหรือมิจฉาชีพ ที่จะช่วยเหลือดูแลให้บรรจุได้เป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งทางนี้เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ย้ำถึงการสอบคัดเลือกครั้งนี้ครับว่าจะต้องไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น ต้องโปร่งใสเป็นธรรมและก็ตรวจสอบได้นะฮะ